สาวน้อย Sue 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 คนสวยจากยูเครนนะคะ มาพร้อมชุดน่ารักจากแม่อาร์ติสนะคะ ชุดนี้เลยค่ะ มีเป็นรองจอนใส่ด้วยด้านใน ถุงเท้า เอ่อ เป็นรองเท้าน่ารักน่ารักค่ะ แบบนี้ใส่เซ็ตเลย นี่ชุด เอ็นดูมากเลย มีคาดผมด้วย น้องผมหยิกๆ เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดน้องกันนะคะ ก็อาร์ติสให้มาหนึ่งชุดค่ะ พร้อมกับ เอ่อ นี่เลยค่ะ ผ้าห่อตัว และก็แม่หนิงจะมีของขวัญให้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ดูโดยรวมก่อน นี่เลยโดยรวมของหนู นี่ค่ะ ทั้งหมดชุดก็ สิบหก ชุดนะคะ สิบหก สิบเจ็ด ชุดค่ะ รวมๆเลย ก็จะมีเซตนี้เลยค่ะ เป็นเซตถุงมือ เอ่อ เป็นถุงเท้าแล้วก็หมวกค่ะ แล้วก็จะเป็นชุด เลกกิ้ง ถุงน่อง ถุงเท้า หมวก น้ำหอมแป้งเด็ก กิ๊บ หวี ถุงใส่กิ๊บ อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ผ้าอ้อม กางเกงผ้าอ้อม นี่เลย คาดผมยูนิคอร์น ใบเกิดนะคะ ใบเกิดจากเพจแม่หนิงค่ะ Sue Sue ยี่สิบสาม นิ้ว ยูเครนนะคะ เกิดเดือนธันวาคม สองศูนย์สองศูนย์ ค่ะ อันนี้เป็นใบเซอร์ของจริงนะคะ เป็นคิดแท้ มีหมอนพี่หนูหิน ค่ะ แล้วก็จะมีชุดเซตเป็นของใหม่ทั้งหมดนะคะ สีแดง สองเซต แล้วก็เป็นเสื้อคลุม มีเลกกิ้ง ชุดสีเซตน้ำเงิน ห้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นของสีดอกนี้จะเป็น เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ แล้วก็มีเสื้อบอดี้สูทเซตสีชมพูด้วยนะคะ สามตัวค่ะ มาดูฝั่งนี้ค่ะ ชุด เอช แอนด์ เอ็ม นี่ค่ะ เซตนี้ บอดี้สูทบวกกางเกงแล้วก็หมวกค่ะ ชุดหมีกวางน้อยบวกตุ๊กตากวาง เซตเสื้อกระต่ายน้อยกับกางเกง เป็นเซตชุดลูกไม้สีขาว และที่สำคัญเซตนี้ค่ะ นี่เลย หมวกกับชุดหมี น่ารักมากเลย ป้ายห้อยนะคะ เป็นชุด เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ ของใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะใส่เตรียมของไปให้คุณแม่น้องเลยทั้งหมดนี้ค่ะ สวยงามมาก เดี๋ยวไปดูความน่ารักของหนูกันนะคะ ค่ะ มาดูโดยรวมกันอีกรอบนึงนะคะ ว้าว ของขวัญเยอะมากเลยค่ะ คุณแม่ น้องอยากไปหาคุณแม่แล้วค่ะ เพียบๆเลยค่ะ ไปดูความน่ารักของหนูกันต่อนะคะ คนสวย ดูรายละเอียดความน่ารักของน้องกันนะคะ แม่หนิงใช้แสงธรรมชาติที่เป็นแสง จะได้เห็นผิวชัดเจน น้องซูซูคนสวยขนาด ยี่สิบสาม นิ้วใส่ชุด N ใส่ชุด สาม เดือนนะคะ นี่ กระโปรงน้องใส่เป็นรองจอนมา แล้วก็ใส่ถุงเท้า เป็น เป็นหุ้มเท้าแล้วก็ใส่ถุง เป็นถุงเท้ารองเท้าแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลย อันนี้ก็จะอยู่ในเซตของน้องเลย นี่ชุดน่ารักจาก อาร์ติสนะคะ สาวน้อยจากยูเครน นี่คือผิวน้องค่ะ และก็เป็นผิวจะแดงๆหน่อย นี่ค่ะ เล็บน้องเงางามสวยมากเลย ขนตาเด้งๆ ผิวเป็นจ้ำแดง จะเป็นตาสีน้ำตาล เข้มๆ ขนตาจิ้มงอนมากเลย แม่หนิงให้ดูด้านข้างนะ ความงอน สวยไหม เอ็นดูเนาะ น่ารักมากๆเลย เป็นงานสั่งทำที่แม่หนิงสั่งทำมา เหมือนกับลูกสาวแม่หนิงอีกคนหนึ่งนะคะ จากอาร์ติสต์ท่านเดียวกัน น่ารักมากมายเลย เอ็นดู ดูผิวหนูกัน เทียบกับผิวแม่หนิงนะคะ นี่เหมือนคนเลยเนาะ ดูใกล้ๆกันนะคะ อึ๊บ จมูกจะเจาะรูมาด้านในนะคะ ก็จะเป็นมิติดำๆ เอ็นดูเนาะ ปากก็จะแบบอ้าปาก รุ่นนี้ก็จะไม่ ไม่ได้ให้จุกดูดมาค่ะ ถ้าใส่เพิ่มก็ใส่เพิ่มก็ต้องถอดหัวออก แล้วก็ใส่มา นี่ค่ะ ผมจะหยิกๆหน่อย เป็นผมหยิก เป็นผมรอนแบบนี้นะคะ เป็นเด็กหัวหยิกๆ นี่ข้อหมุนได้ แนวนี้ เดี๋ยวแม่หนิงจะ ลองเปลี่ยนชุดให้ดูนะคะ ให้ดูใบหู นี่ เปลี่ยนชุดให้ดูเป็นชุดหมีน่ารักอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นชุดแบบนี้ น่ารักมาก คิ้วเพน ดูคิ้วใกล้ๆ ขนตาล่างเขียนนะคะ เป็นวาด ชอบขนตาจังเลยอะงอนมากเลยค่ะ น่ารักจัง เดี๋ยวแม่หนิง จะลองถอด เป็น body ให้ดูนะคะ เป็น body ด้านในแล้วก็จะเปลี่ยนชุดให้ดูว่าน่ารักแค่ไหน ไปดู body น้องนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชุดให้น้องเรามาดูลายผมน้องกันก่อนค่ะ แม่หนิงเอาคาดผมน้องออกแล้วนะคะ ลายผมของเขาจะเปิดเสยๆไปแบบนี้ค่ะ แบบนี้ นี่ค่ะ ไปด้านนี้ จะเป็น baby หน่อย ผมเส้นเล็กแล้วก็นิ่มมากๆเลยค่ะ Artist ยูเครนท่านนี้ทำผมได้นิ่มมาก นี่ค่ะ ผมหยิกๆอย่างนี้พยายามอย่าหวีมากนะคะ ให้จับแบบนี้ค่ะ จับจับขยุ่มขยุ่ม ลอนมันจะแตก นี่จ้ะ นี่ด้านข้างลายผม นี่ ก็จะปัดปัดไปแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะใช้เป็น แปรงสีฟันเล็กๆนะคะ จัดทรงอย่างนี้ แค่นี้พอ ปึ๊บ นี่ค่ะ คือ จิ้มจิ้มผมนี่แบบลายผมนี่แบบสวยเลยค่ะ ไม่มีรอยเข็มเลย แล้วก็จะมีลายๆตรงนี้ เป็นคิ้ว ขึ้นไปจนถึง ขมับแล้วก็ถึงลายผม เส้นเลือดค่อนข้างที่จะชัดเจนเลย เปิดเหม่งเลยค่ะ หัวเหม่งน่ารักเนาะ น่ารักเลย ขนตางอนงอน ให้ดูอีกรอบหนึ่ง น่ารัก นี่ค่ะ หน้าหนู น่ารักเลย เดี๋ยวไปดู body ด้านในกันนะคะ อ่ะ เวลาถอดเสื้อผ้าน้องนะคะ แม่หนิงจะชอบถอดจากข้างบนนะคะ สวม ไม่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 ถลกขึ้นไปข้างบนนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยมันจะโดนขนตา สองเลยก็คือผมมันจะเสียทรง แม่หนิงจะดึงทุกอย่างลงมาข้างล่างหมดเลย เนี่ยค่ะ ดึงลงมาข้างล่างแล้วเวลาสวมก็คือ สวมจากข้างล่างขึ้นข้างบนใส่แขน แล้วก็คอ คือจะไม่ค่อยยุ่งกับหัว แต่ถ้าชุดนั้นเป็นชุดที่ต้องสวมหัวก็ต้องสวมหัวนะคะ แต่ถ้าชุดไหนที่มันถอดออกมาแบบดึงลงมาจากข้างลงข้างล่างได้ก็ดึงนะคะ อันนี้เทคนิคนิดนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่คือ body ของน้อง นี่เลยไปถึงขาเลยค่ะ นี่ น่ารักเลย ดูสิคะ เท้าน้อยๆ ใส่แพมเพิร์สใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะเขาก็โตแล้วเหมือนกันค่ะ เหมือนเด็กประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนนั่ง นี่ค่ะ body ผ้าค่ะ แขนขาเต็ม นี่ค่ะ จึ๊บ นิ่มๆ ด้านใน ดูด้านหลังค่ะ อึ๊บ นี่ ด้านหลังคิดแท้ก็จะสลักชื่อ artist คนปั้นนะคะ แล้วก็ชื่อคิดด้วย ซูซู นี่ แล้วก็เป็น body ผ้า อึ๊บ แขน ยกได้แบบนี้ ขา เต็ม นี่ body หนู น่ารักเลย ดูเต็มๆกันอีกทีนึงนะคะ อึ๊บ นี่ น่ารัก เดี๋ยวมาหนิงซูมให้ดู จุ้ง น้องน่ารักไหม นี่นะคะ แบบนี้ เดี๋ยวแม่หนิงใส่เสื้อผ้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนเป็นชุดหมีของ เอช แอนด์ เอ็ม เรียบร้อยแล้ว พอดีเลย น่ารักไหมคะ แม่หนิงให้ดู นี่ เอ็นดูไหม น่ารักเลย หนิงจะพยายามไม่ใส่หมวกเขานะคะ กลัวหัวยุ่งมากๆเลยค่ะ ให้คุณแม่ไปใส่เองเลยนะ อันนี้เขาจะเป็นเหมือนฮูดหมีอะค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นหูหมีตรงนี้ค่ะ แล้วก็แขนออกมาแบบนี้ได้ ขาก็ออกมาได้นะคะ ชุดนี้น่ารักมากเลย ออกมาใส่ ออกมาหน่อย ออกมาหน่อย จ๊ะอีมือโผล่แล้ว นี่ นี่ค่ะ ออกมาแบบนี้ได้ น่ารักจัง เนี่ยห่อห่อไว้ หนาวหนาว เมืองไทยหนาวมากค่ะแม่ หนาวมากเลย ดูดิ นี่ นี่ เอาออกมาได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็เท้าเขาก็เอาออกมาได้ค่ะ นี่ เดี๋ยวแม่หนิงเอาออกมาให้ดู จึ้ง นี่ค่ะ <laughs> น่ารักเลย ดูสิ เอ็นดู น่ารักมาก นี่ แม่หนิงถ่ายรูปนิ่งไว้เยอะเลยนะคะ ไปดูในเพจได้เลย น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ คนสวย รักหนูค่ะ บ๊ายบายนะคะ จุ๊บๆค่ะ